สวัสดีครับ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับ รวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธา สำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับ กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้ และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ซึ่งในด้านของวันนี้นะครับ เรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 20 พฤษภาคมนะครับ ในด้านของวันนี้นะครับ มีมวยดีๆ ชกกันที่เวทีมวยรังสิตนะครับ เป็นศึกนะครับ มวยมันสนั่นเมืองบวก ภ.หลักบุญ คู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่คี่สูสีนะครับ ประเภทนะครับยอดไอแอดนะครับ ชกกันสนุกเร้าใจค่ำคืนนี้ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ ส่วนด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศนะครับค่ำคืนนี้ก็จะเป็นในด้านของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ไฮไลท์จะเป็นในด้านของการเจอกันครับระหว่างทางนะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับมือทางบอร์นมัธนะครับ ซึ่งผมเมธาวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ 2 ช่วงด้วยกัน ช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยน่าเล่นมวยน่ารอง ศึกมวยมันสนั่นเมืองบวก ภ.หลักบุญนะครับ ช่วงที่ 2 วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศนะครับ พี่ๆ น้องๆ นะครับ เมื่อท่านเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับ โดยการกดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามผมเมธานั้นสามารถติดตามได้ 4 ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสี และช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับ ผมเมธาต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับ สนอกสนใจนะครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้นะครับ ในกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นั้น มีลายเสียงมวยให้ฟังทุกวันครับ มีลายเสียงมวยให้ฟังทุกวัน รวมถึงข้อมูลมวยน่าเล่น ข้อมูลมวยน่ารอง และข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่าง หรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับ กลุ่มกีฬามวยพักยก 168 มีดีในด้านของกีฬามวยและฟุตบอลครับ อ่ะ เราเข้าสู่ด้านของมวยน่าเล่นมวยน่ารอง ที่เวทีมวยรังสิตศึกมวยมันสนั่นเมืองบวก ภ.หลักบุญนะครับ มวยจะเริ่มชกช่วงเวลา 18 นาฬิกาจุด 00 น. เป็นต้นไปนะครับ คู่แรกกันด้านของวันนี้นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างทางเจ้านะครับ เพชรนะครับ ดอนจอนครับ ศิษย์นะครับ กาฬสินธุ์เจอกับทางเจ้าพลอยมงคลนะครับ จอเมืองศรี มวยคู่นี้นะครับ เจอพิกัด 111 ปอนด์นะครับ ทางเจ้าเพชรนะครับ ดอนจานก็มาลดน้ำหนักไป 1 ปอนด์นะครับ ส่วนทางเจ้าครับพลอยมงคลนั้นครับ ก็มาขาดไป 0.1 มวยคู่นี้เรตเปิดทางเจ้าฝ่ายน้ำเงินเป็นต่อที่ราคา 5-4 นะครับ ทางเจ้าเพชรดอนจานครับเป็นมวยเพชรเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตี ส่วนทางเจ้าพลายมงคลเป็นมวยเพชรฝีมือครับ ไอคิวสมองมวยครบเครื่องหลากหลายนะครับ มวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางเจ้าพลอยมงคลครับ ต้นๆ นะครับเข้าก่อนมีราคาดีให้โต๊ดให้บัง แต่งกินสองข้างในกลุ่มกีฬามวยพักยก 68 ได้นะครับ คู่หนึ่งผมชอบทางพลอยมงคลนะครับ คู่ที่ 2 ครับเป็นด้านของวันนี้นะครับ โกหลิมกล้วยบางคอแหลมวันนี้เจอกับทางเจ้าเพชรอนุรักษ์นะครับ เพชรประดับมวยไทย มวยคู่นี้เจอพิกัด 120 ปอนด์นะครับ ทางเจ้าโกหลิมก็มาเท่าพิกัดนะครับ ส่วนทางเจ้าเพชรอนุรักษ์นี่ก็มาขาดไป 0.5 นะครับ มวยคู่นี้เรตเปิดทางโกหลิมต่อ 11-8 นะครับ ทางโกหลิมก็เป็นมวยเพชรเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงเปิดเกมเดินชนดี ส่วนทางเจ้านะครับ เพชรอนุรักษ์นะครับ เป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมเดินชนบู๊สู้ดียัน 5 ยก แต่ว่าด้านของอาวุธมวยความหลากหลายนั้นดูเป็นรองนะครับ มวยคู่ที่ 2 ครับ วันนี้ผมชอบทางเจ้าโกหลิมนะครับ คู่ที่ 3 นะครับ พลอยอภิชาติ อภิชาติมวยไทย วันนี้เจอกับทางเพชรสองคม ศิษย์เจริญทรัพย์ มวยคู่นี้เจอกันพิกัดนะครับ 135 ปอนด์นะครับ ทางพลอยอภิชาติลดน้ำหนักไป 2.4 ส่วนทางเจ้าเพชรสองคมนี่มาขาดน้ำไป 1 ปอนด์ด้วยกันนะครับ ไปด้านของมวยคู่นี้ครับ ราคาเรทเปิดทางเจ้าพลอยอภิชาติต่อที่ราคานะครับ 3253 นะครับ ทางชาวพลอยอภิชาติเป็นมวยรุ่นน้องครับ ประเภทเปิดเกมเดินชนบู๊สู้ดีนะครับ ส่วนทางเจ้านะครับ มวยมุมน้ำเงินนั้นครับก็คือทางเจ้านะครับ ในด้านของทางมุมน้ำเงินนี่ก็ทางเพชรสองคมเนี่ยเป็นมวยรุ่นพี่กระดูกมวยเบอร์มวยดี แต่ว่าในด้านของนะครับ สภาพร่างกายนี่เป็นรอง มวยคู่นี้ผมชอบทางพลอยอภิชาติครับคู่ 3 และคู่ 4 ครับวันนี้นะครับ แดนชัยพันดักรัตนบุรีเจอกับทางเพชรรุ่ง สก นะครับ เอกแมงกะบิน มวยคู่นี้เจอพิกัด 122 ปอนด์นะครับ ทางแดนชัยลดไป 0.7 ส่วนทางเจ้าเพชรรุ่งลดน้ำหนักไป 2 ปอนด์นะครับ ส่วนตัวผมเมธานะครับ ผมรักผมชอบทางเจ้าแดนชัยนะครับ ส่วนในด้านของคู่ต่อมาครับ ในด้านของวันนี้คู่ 5 นะครับ ในด้านของวันนี้นะครับ นายกกล้วยนะครับ กล้วยบางคอแหลมเจอกับทางเจ้าดวงสมพงษ์อลงกรณ์มวยไทย มวยคู่นี้ผมชอบทางนายกกล้วยนะครับ คู่ต่อมาครับในด้านของวันนี้นะครับ ก้าวหน้าครับ จอนพรัตน์เจอกับทางจอมโหดนะครับ กอวุฒิชัยนะครับ เป็นมวยเด็กๆนะครับ มวยคู่นี้นะครับ ผมชอบในด้านของทางเจ้าครับ ก้าวหน้านะครับ และคู่ต่อมาครับ กลางปีน้อยครับ ศิษย์ออสพิบูลเจอกับทางเจ้านะครับ เด่นมีชัยครับ จอนพรัตน์ มวยคู่นี้คู่คี่สูสีนะ ส่วนตัวผมครับ ผมชอบทางเจ้านะครับ กลางปีน้อยนะครับ และคู่ต่อมาครับ คู่ที่ 8 มงคลเพชรนะครับ บอสชนะมานะครับ เจอกับทางเจ้าสิงห์ดำโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับ มวยคู่นี้นะครับ คู่คี่สูสีนะครับ ส่วนตัวผมชอบทางเจ้านะครับ ในด้านของทางเจ้ามงคลเพชร และคู่สุดท้ายท้ายสุดเพชรมนตรีครับ โจโจ้มวยไทยเจอกับทางเจ้าครับ ซุปเปอร์เจ๋งนะครับ ตอจีตีมวยไทยครับ มวยคู่นี้ผมชอบทางเพชรมนตรีครับ ในเรื่องของวันนี้ก็จบลงเท่านี้ ช่วงแรกมวยน่าเล่นมวยน่ารอง ช่วงที่ 2 ฟุตบอลต่างประเทศนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ